นี่ว่าลืมขอโทษขอโทษขอโทษ
มีสู้ตาย มีสู้ตายอยู่แล้ว
มัวแต่ดูไหลพี่แบงค์ไง
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์แล้วพี่มิก
ทำไมถึงตัง
ไหลมันไหลโดยมันเด้งๆอย่างนั้น
พี่มีดึงที่ไหนนะ
ไหลเขาพิ้วไงหมอนอก
85
ไอของชาโดแลนด์ป่ะพี่แบงค์ ไอเซฟ ไอ
9
เซฟปอเคอร์
อีก9ถุง
โอ้ no
เอานี่มัน
losing aggro
เอาได้เดี๋ยวจะว่าลงมา
โอ้ยละลาย
เอ้า ลืมกดบีดซินดาโกซ่า นี่กดเบิร์นเล็ก
วะ
เดี๋ยวไปกด เบิร์นเล็ก
นั่นเบิร์ดเล็กเหรอ What the fuck
เลยนะทุกคนนี่คือเบิร์ดเล็ก
เฮ้ยมันกดบีดไม่ติดวะ มาโคเสียได้เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ทำไมพี่นนท์ไปลงพีพีล่ะช่วงนี้ พี่ไปเก็บอะไรเลยวะ
มันเก็บให้ได้อยู่
ไม่มีอะไรทำ
อ๋อโอเคเข้าใจได้
มีถ้าหลับตัวใหญ่ไปเลยนะ
ได้เราสลับตัวใหญ่เลย
เดี๋ยวต้องมาเหงไม่นอนวันนี้
5 ทุ่มครึ่ง
แต่ปิดคอมละ
เขาปวดหลัง
ใช่ปิดคอมมานอนดูซีรีส์
เฮ้ยนอนดูซีรีส์
ด้านหลังก็ได้นะ
สารคดีเกี่ยวกับดิดดี้หรือเปล่า
ไม่ค่อยโดนอะไร
ไม่ใช่
โดนไข่นะ
ทำไมเราต้องไปดูซีรีส์อะไรอย่างนั้น
หรือ how to become Diddy number 2
What
How to become Justin Bieber
ว้าว
จัสติน what do you mean หรือเปล่า
Where is my damage
หลวงพ่อจัสตินนะ
เดี๋ยว
คนแย่ง
What do you mean
มันไม่เหลือ
What do you mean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  to me
เบ้ย
โอ้ชิต เอ๊ะ
เรื่องอากาศนี่มันอะไรกันเนี่ย
Overcome this trial. Win my favor.
เอ้ยดูเราก็เบิร์ด15 ล้านนะหมอน้อง
What the fuck
อะไรนะ อะไรอ่ะนั่นคืออะไรหมายความว่าไงวะน่ะ
เฮ้ยนั่นมันฟอสดีเคเหรอวะน่ะ
damage
พี่หมีมันคืออะไร
พี่หมีเล่นแทงแบบว่า damage โคตรแรงอ่ะ
เนี่ยแหละ
นั่นหมายความว่าไงวะที่กูไม่เข้าใจเลยเกมอะไรเนี่ย
เนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้าใจเว้ย
เกมอะไรก็ไม่รู้
เนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้าใจเชื่อฉัน
เฮ้ยแต่ก็ไม่เจอคนอื่นนะ burst แล้วดาแทงแล้ว burst damage อย่างเงี้ยเจอแค่พี่หมีคนเดียว
เห็นแล้ว feel disgusting แล้ว
นี่9ละ
เรายังไม่ได้เล่นกับพอร์ตดีเคไงไอ้พอร์ตดีเคพอร์ตวอลดิพอร์ตวอลอ่ะก็ burst แรงมาก
เออไปเล่นดีกว่า
พี่ก้องไปเล่นไป
นี่เมื่อไหร่จะ700
เดี๋ยวก็เลิก
นี่700แล้วนะถ้า craft dagger 700แล้วนะแต่ dagger ไม่ตกยังไม่อยาก craft ได้ไงประเด็น ไม่เอาเปลืองไม่บ้า craft dagger อีกอันนึงเขาเอา
The void still grows.
กดยาให้ทีหนึ่ง
แรงแรงตีตีตี
dagger offhand เรือยัง670อยู่เลยนะ650อยู่เลยด้วยซ้ำ670 650 dagger offhand
โคตรเศร้า
เดี๋ยวมีคนนึงดูด้านหลังหน่อยดูนี่เลยอย่าให้ตกนะ
มิวแซน
ล่อลวงเพื่อนซื้อจับมาเล่นวาว
เอาสิ
เจ้าตัวมันยังมาไม่ได้เลยนะ
<laughs> เอ้าอาจจะซื้อใจเพื่อนได้ไง
อ๋อ
เออซื้อใจไงอ่ะต้องเอาลูกไปล่อ
ลูกหมาเด็กไปล่อ
ฮะ
เกี่ยวอะไรกับเราอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็น bait ไงเป็น bait เลือก bait ก็
เขาอาจจะรอ OnlyFans ของมาเด็กอยู่ก็ได้
อะไรคือ OnlyFans วัด
OnlyFans ด้วย
ก็คือ OnlyFans
โอ้ยหมาเด็ก OnlyFans ด้วยสุดยอด
อะไรวะเนี่ยโอ๊ย
เอาพี่แบงค์
พี่แบงค์ตายไปแล้วพี่แบงค์เหยียบพื้น
อ๋อไม่เป็นไรพี่แบงค์ไม่ต้องเกิด
The void
ลงคีย์เท่าไหร่กันนะพี่เมย์
12
อ๋อ 10 เอ้ย
จะล้างให้
ไม่อะไรไม่ต้องล้างก็ได้ มันไม่ได้อะไรนะ
ล้างไปแล้ว
เดี๋ยวเก็บอันนี้มัน
อ้า
อะไรร่วงเหรอ
ไม่ได้ร่วง
ร่วง
ขอโทษนะ
ใครเหยียบใคร
ผมเอง
แล้วตัวนี้
เหยียบไข่ก็กลายเป็นมาไข่
แม่งเอ้ย
ไม่รู้ทำไมให้มา10มาแบกพี่แบงค์ไงมาช่วยเก็บ
ไม่
แต่จะต้อง
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เลยพี่
10 30
เราเปิดบอลกัน
20 30 40 10 20
10 20 30 40ผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือ
ชอบขึ้นเหนือ
อะไรวะเนี่ย
ชอบขึ้นลิฟต์
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
ไหล คิ้วสวยมากเลยอ่ะ
รัดไหมรัดไหม
20 30
ไอ้ลืม
ผมชอบลงรถผมชอบลงเรือผมชอบลงเหนือ
แต่ไม่ชอบขึ้นลิฟต์
เฮ้ยลงลิฟต์สิ
30 40 10 20 30
นั่นไง
เดี๋ยวนะ
ชุบมาหน่อยชุบมาหน่อย
10 20 30 40 10 20
50 60
30 40
80 90
ลงเลยตกผมจำไม่ได้แล้ว
สวยมากไหลตอนปล่อยชีจีไหลสีสวยมาก
ขึ้นมาระวัง
ระวังพื้นครับพี่แบงค์ตัวเองยัดตัวเองเหรอมันเจ็บเจ็บนี่มันเจ็บไข่อยู่ไหนเอาไข่อยู่นู่น
จะพยายามฆ่าให้ไวที่สุดพี่แบงค์ส่งไว้ก่อนนะครับ
เออ
หมาเด็กเบิร์ดเลยหมาเด็กเบิร์ด
พี่แบงค์พี่แบงค์ห่วงอยู่ตัวเองก่อนก็ได้พี่เอาหมอน้อมเนี่ยเดสไตได้หมอน้อมเดสไตได้
เดี๋ยวแค่แข่งไว้ก่อน
ได้
เลือดน้อยปล่อยตายพี่แบงค์เลือดน้อยปล่อยตายแบบ
เออเรื่องมันเลย
ไปตัวหนึ่งว่ะ
โอ้ลิงก็พี่พร้อมอะไรกันวางวะ
โคตรโหดเลยเรือน้อยปล่อยตายนะน่ากลัวไหม
ระวังระวัง
ขึ้นมา
โหดโหดกว่านั้นคือว่าฮิวแบบว่าไม่ใช้ไอเนี่ยไม่ใช่ add-on อ่ะ
น่ากลัว
ไข่อยู่นู่น
พี่ก้องเล่นได้ไงอ่ะโคตรเทพอ่ะ
ไข่นู้นไกลไปกว่ามี
ก็เป็นพี่ก้องเลย
ตัวกีไปแต่พื้นเยอะเกิน
เดี๋ยวล่ากมาแถวนี้
เดี๋ยวพอมันมาใกล้ๆเดี๋ยวเราเข้าไปเบิร์ดฮะ
โอเค
เดี๋ยวล็อกข่าวไว้ให้
And yet, the void still
เฮ้ยมีตัวนึง
ลากเข้าบอสใครลากเข้าบอส
อุ้ย
เนี่ยแหละ
ผมแน่
damage เพิ่ม60
บัดดี้โทเค็นมัน drop มันได้จาก BG ไหม
ๆพี่แบงค์สู้ๆพี่แบงค์สู้
ไม่ได้
เบิร์ดบอสเลยเบิร์ดบอสเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ว้า
ๆไม่อยู่
มาเดสไตได้ละ
ใช่ก็ทำ quest ดี
10 20 30
ตอนนี้มันได้แต่ไอ้ coffer key shard
ผมชอบขึ้นรถเดี๋ยวผมกินข้าวแป๊บนึง
โดน damage ที่หนึ่งเราดีเหมือนครับ
ลองไปตูดีกว่ามันได้บ้าง
เฮียติงเกต
จับได้ถ้านายแน่จริง
อะไรวะเนี่ย
ดารณีสมัยจัดให้ได้ถ้านายแน่จริง
Catch me if you can จับให้ได้ถ้าคุณ
เล่น PVP อยู่ผมตุยเขาแล้วก็ตุยแล้วหนี
จับให้ได้ถ้านายกระป๋อง
ทำให้ไวถ้าทำได้ให้100
แรงเลยนะเนี่ย
แบงค์ฮิวหน่อยคุณแบงค์
อันนี้จะแรงนิดนึงพี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มันจะแรงเอาสนุกพาวได้พี่ปล่อยตายไป
ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
เลือดน้อยปล่อยตายเลย
มันหมดทุกอย่างแล้วอ่ะ
น้อยปล่อยตาย
ตายตาย
อะไรวะ
ไม่ไอบล็อกอ่ะ บล็อกบล็อกบล็อก บล็อกบล็อกบล็อก
กล้องร้องทำไม
ฮะ
มาแล้วพี่เอลอี ต้องเบิร์ดอยู่
อุ้ย
เออสโนพาวกู
กูตายอีกแล้ว
10 20 30
ผมโดน
40 10 20 30 40
โคตรคึกเลยอะไรวะ
ว่าจะโดนเอลอีอย่างเดียวไม่ใช่ผมเว็บ5 ล้านเราช่วย
พระเจ้าช่วยช่วย
พระเจ้าช่วยกล้วยบดชีเลยทีเดียว
อีกเสือ
อีกโซ่
ดูส้มไหม
เดี๋ยวเราดูดาวให้
ดูดาว
มีกี่ดวงพี่หมี
20 ดวง ครับ
ดาวคันไทย ดาวคันไทยก็
ดาวที่ลอยเต็มฟ้า ฉันจินตนา
เป็นหน้าแมว
หน้าแมว
เออซุสไมเนอร์กับเมเจอร์
ละเมอไปไกล
ละเมอเห็นที่กล้อง
เออได้บัตรดีโทเค็นด้วย
มองไม่เห็นเป็น
เมอเมอ แต่ก่อนหมีก็หาบ่อยอะเมอเมอนี่ไม่หาแล้วเมอเมอ
คืออะไรวะพี่ก้อง
วอลเฟมไงมันหาเมอเมอ
ฮะเมอเมอ
เออไอของหินเลยอะมันเมอเมอ
พี่หมียังฟาร์มเมอเมออยู่เหรอ
ตอนนู่นมันฟาร์มทั้งวัน
ทำไมผมต้องฟาร์มด้วยฉันก็มาซื้อได้ แพ็คผมเหลือตั้งเป็นหมื่น
เมอเมอ
มือ ละมือละเม
เดี๋ยวเราอยู่ดูดาวให้ อุ้ยชิบหาย ที่เราผิดท่า
ได้เป็นคนนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอุ้ย
อ้าวไม่เป็นคนนั้นชิบหายแล้วอันนี้ชิบหายของแท้
สู้สู้
จริง
โอ้ยชิต
โอ้พี่แบงค์ลงแล้ว
ตัวไล่ให้ตายก่อน
เอาให้ตายตัวนึง
ขัดดาวขัดดาวโอเค
แล้วก็โฟกัสมันอยู่แต่ แม่งไอตัวพิษแม่งจะไล่วอลเล่
เอ้าไม่มีคนขัดดาว เอา แทงเหลือ
แข็ง
ผมก็ไม่ไหวแล้วแย่ ทำไม
แข็งคือ
โอ้โหแต่ตัวนี้จะไม่มีเปอร์เซ็นต์
เหี้ย
ไปอีกฝั่งเหรอ
ไปฝั่งก็ได้นะเพราะแต่ตัวใหญ่ถ้าเราไว้แล้วมันหายไหมหรือยังอยู่
ไม่หายมันอยู่ไง
อยู่
หรอไปฝั่งไปทางนั้น
ผมไปละบ๊ายบายครับทุกคน
สวัสดีครับ
เฮ้ย ไปไหน
ไปนอน
นอนทำไมตอนนี้ 5 ทุ่ม
แล้ว อ๋อมีจอ
ส่งของไปพี่อ่ะ
ยังไม่เที่ยงคืนเพิ่งเห็นไม่5 ทุ่ม
ฮะ
ไม่เที่ยงคืนเลย
โห ถ้าดูเราจะไปนอนไปนอนดูนู่นนี่นั่น
จบคอมมินะ นัตตะ
คุณจ๋า
เอาตัวอารามไม่ตายก่อนนะเสียวจัง
เราเลยกิบอยู่
ฟาวเดียว
เฮ้ยถ้าหลับเป็นเอาไป พุทธปิด
เปอร์เซ็นต์เราจะเยอะเกินไปปะเนี่ย
รับสิบตัวนั้น
ตัวไหน สนามนี่เหรอ อ๋อโอเค โอ้โหหมีมันเหี้ยมากเลยอะ
ชิลอยู่นู่นนะ สองตัวแล้วนะ
โอ้โหแล้วมัน มันเยอะไปว่ะหมี
อ่ะหลุดโก
ใช่ลองมัน อย่าให้อารามมันหลุดก็พอ
โอ้แต่ไอ้นี่หลุดไงไอ้ตัวแรกมันเยอะเกิน ไม่ได้นี่ตัวแรกเยอะเกิน
เราไม่เคยมาเราเนี่ยเราไม่รู้เหมือนกันโทษทีปกติเราไปแต่ฝั่งโน้นเนี่ย พี่แบงค์ตายแล้ว
งั้นคงต้องไปฝั่งนู้นแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้ <laughs> ไม่รู้ชิดขอบไอ้ตัวนั้นมันหายไปยังลองไปดูดิ
ไปดูไป
ไม่หายไม่หาย
แม่งแย่มากเลยดูแม่งทำเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งทำไมไม่หายไปวะแม่งโผล่มาแล้วมันอยู่แต่ว่ามันโผล่สองข้างจะจบยังไงวะเนี่ย
ก็ต้องตี
เอาตีละข้าง
แต่ว่าต้องลากกลับมาไม่งั้นพาโทมันจะมา
ใช่ถ้าสองตัวไม่น่าจะไหว
แต่เรากิบเมดมา
พวกนี้น่าจะได้นะ
ได้
เอ้ย เดสไตโด
เดสไตโด
เดสไตโด ว้าว เออยังไม่ได้ส่งอันนั้นให้หมอโดนเลยลืมอีกแล้วเนี่ย แอดออนแมวร้อง
ทีที
เป็นไง
ก็ถ้าโดนเล็งแล้วมันจะร้องว้าวว้าว ว้าว
มีบัตรเมดมีเมดตัวหนึ่ง
มีเดี๋ยว
เอ้า
ไม่ใช่
ต้องอยากได้เหมือนนั้นเหรอ
ไม่มีไม่เอา ไม่ใช่ไม่
ซึนเดเละเราเนี่ย
เสียงแจ็ค
เอาวู
แบงค์เล่นเงียบเลยอ่ะแบงค์จริงจังเลย
โหพี่เรา
พี่แบงค์ปิดไมค์ลืม
ไม่
ง่วง
นี่ฮะทุ่ม 10แล้ว
บวก10พี่แบงค์ยังง่วง ใครบางอาจทำพี่แบงค์มึนงงไหม
นั่นสิอยากให้รู้
หาเด็ก
หมาเด็ก
เด็กเลย
แน่นอน1,145 ล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงใช่ไหม
เราอุทิศที่ผมเลยนะเนี่ย
คลิปตัวไกลมาหน่อยนะ เดี๋ยวผมสตันตัวใกล้ให้
And yet, the void
วันดีโชคดีสุขใจ
วอน
อ่ะก็อวยพรวันเกิดไง
มันใช่เหรอนั้นน่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยครับ
Locust Swarm.
สวัสดีวันปีใหม่
เดี๋ยวหมาเด็กอวยพรวันเกิดจริงๆวู้วู้อย่างเดียวเลย
อะไรเนี่ย อะไรไม่ได้ทำอะไรเลยในฮะ
อวยพรเนี่ยวู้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 
ต้องเห่าทำไม Please stop immediately.
ตัวนี้หนักนิดนึงนะพี่แบงค์
ซิงเกิล มันเป็น spot heal อะตัวนี้ แต่ตัวมันใหญ่ด้วยเลยมันเลยหนัก
ฮะ
เอ๊ะ
What the fuck
โดนแล้วโดนแล้วระวัง
ไม่ใช่สโนพาวเออ
Silken Restraints.
อย่าไม่รู้
Silken Restraints.
อยู่เมโว
อย่าขี้โม
ไอเออซื้อเม
งง
ไอ้ห่าฮือ
พี่แบงค์
No
ถ้าพี่แบงค์เข้าช้ามันจะติดดอทนะเดี๋ยวมีเลส
ปีแล้วปีแล้ว
แต่พี่แบงค์รอก่อนก็ได้เขาน่าจะ ไม่ตายกัน
เดี๋ยวสิ
ดีมันเข้าหมีเยอะเลย มันไม่เข้า DPS เลย
โอเคเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะ
โอ้โหจอนี้
แล้ว
ตอนเล่นพีทอะโอ้โหเล่นกันจังเลยกูบอกหลบก็ไม่ได้
นายไม่ใช่วอยเอลเหมือนเรา
เออ
ขอโทษขอโทษแล้วกันนะ
เปล่า
ขอโทษ ผิดเองเหรอที่เกิดเป็นหมีอ่ะ
เออ
ฮะ
หมีเต็มเลยเนี่ย
ขอโทษฮะ
เออพี่แบงค์รีบ
มาแล้วนะ
มันจอดไม่ได้ เนาะ ต้องเดินหน่อยอ่ะส่งมาเลย ไปนะ
เออเดินหน่อยนะ
เดี๋ยวส่งข้างบน
อ๋อ ไม่ใช่
มันติดอ่ะมันส่งไม่ได้มาส่ง
แบงค์โดน debuff อยู่นะระวัง debuff ปล่อย ต้องมาปล่อย
ไม่เป็นไรต้องหิวเฉย
defensive แล้วก็มันจะปล่อยวงโดน debuff หมดครับ
วงที่ลอยเป็น
เออ
จินตนาการ
เป็นหน้าเธอ
หมาเด็ก
เอ้า อย่างวะ
มันมาบิ๊กไล
easy อ่ะ easy
easy
ใช่ easy easy
นานี่ไก่ยี่
ตกก็มินนะ นี่มือ
อะไรไง GT Easy เปล่าพี่แบงค์ เอามูลี่
สาม
เฮ้ยไป
โอ้โหเบิร์ดไป9 ล้านมาของเนี่ย
ตอนนี้ผมพอเลยพักเลย ลงเดี๋ยวลงดินดีกว่ามุดดินละ
นี่เรากำลังพูดถึงคนในตำนานอีกแล้วกันเหรอ
หนีไปทำรังดีกว่า
แบบแค่นี้ก่อนแล้วกัน
โนพาจะไปออกไข่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวต้องดู เดี๋ยวเราดูกระโหลกให้ไหม
โอเค เราดูดาวให้เราดูคอนดอม
ชิบหายแล้ว กูจะติดรูนไหมเนี่ย
ต้องการไทโกรัส ลดคุณไปพี่แบงค์ช่วยได้
ต้องการโคคูน
เปอร์เซ็นต์ล้นนั่นเอาจริง กูไปสองฝั่ง
โคคูนพี่ไม่ใช่กูน
คุณ เฮ้ยอันนี้พี่แบงค์โคตรโหดเลย
มีเป็นตัวเล็ก ต้องไปเอาอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
เอาอีกทำไม
เรื่องมันเต็มมาได้หว่า เออลืมเลยเหี้ย
มัน
เฮ้ยมันเกิดได้
ตัวเนี้ยควรเอาเดี๋ยวเอามาก่อนเพราะว่า
เดี๋ยวมันมา
เออเดี๋ยวมันมา ระวังลองนิดนึงลองนิดนึง มันเพิ่งมาดึงมา
มันอย่างนี้แหละมันฟิกเซตอะมันกระโดดกัดทุกคน
กระโดดกัดคอกระ
โดดกัดคอ ไอ้เหี้ยมันมาจนได้ กระโดดกัดคอ
คิดว่ากูเบี้ยวใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยพี่แบงค์
ระวัง
อุ้ย
กระโดดกัดคอ
ตัวขายย้ำตายนานานาโดนแบง แบงล้าง ไปเฮ้ยอย่าบอกนะว่า
เพลงในตำนานตลอดไป
We actually time this
เฮ้ยชิบหายแล้วมาเด็กไม่น่าพูดเลย
มาเด็กเออห้ามพูดนะ timeable เนี่ยห้ามพูดนะ
ใจเย็นนะ
คำพูดแบบในตำนานอ่ะอารมณ์เหมือนของหมอนอห้ามซื้อพิซซ่าห้ามซื้อ
ฮีโร่ยังไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ต้องให้พี่แดนพูดหรือเปล่าครับ
ห้ามซื้อพิซซ่าห้ามซื้อ KFC พิษคือแม่งที่เปลทุกตัวเองได้เก็บทุกคนเลยด้วย พี่แบงค์อ๋อ วางตัวใช่ไหม
เสียงกรีดเมื่อกี้มันคืออะไร
ใครกรีด
กล้องกรีด
ไม่เคยกรีด
อย่างนี้เลย
ว้ายตายแล้วใช่ไหม
ตี
เป็นแบบ
ตีพื้น
เป็นแบบอู้
เอา
ก็จะมีโหวตเสียงกรีดที่ อะไรนะ แรง
เอเมอร์เจนซี่บางรอบนี้
เออพี่แม็กเกมเมดเราเล่นท่ายากอะไรได้บ้างวะ
เยอะ
จริงไง
ก็ทามไง ก็ทามไง
เอาตัวทามเลย
เหรอ ไม่เอาไม่เสี่ยงดีกว่า
ระวังพี่แบงค์ระวังพื้น
ต้องกะจังหวะตอนที่เราโดนดึงเข้าไปแล้วปุ๊บมันจะมีช่วงเวลาอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็กดออกมา
ช่วงแห่งราแห่งความสุขนะ
ช่วงเวลาที่แม็กกี้ได้โชว์ท่ายาก
เออ
เฮลิคอปเตอร์
แล้ว
เฮลิคอปเตอร์
แบงค์คิดตัวเองให้ เจ็บ กระโดดกระโด
กระโดดกระเขอกระโดดกระเขอ
อะไรกันวะเนี่ย
กระโดดกระโด
กระโดดกระขอ
อะไรกันครับพวกนี้วะเนี่ย
กระโดดกันขอ
กระโดดกระโด
กระโดด
อะอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะอะไรนะ
กัดคอกัดคอ
ผมรู้สึกพยายาม
กัดคอ
ขอพยานหมายเลขหนึ่งครับเห็นเด็กพูดอะไรครับเมื่อกี้เอาคุณมาก
เฮ้ยทำว่า
โอ้
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงวะ โอ้โห
ไทม์เอเบอร์
2,500เลยสโนว์พาวเรียบร้อย
ก้อยครับ
แบงค์ขึ้น1,200แล้ว
เย้ หมดแล้ว easy น่ะ เฮ้ยพี่จะไม่ใช่บริการหนุ่มจริงเหรอ พี่
ไม่
คนละร้อยคนละร้อย
คืออะไรคนละเลย
ถ้าเข้าวาร์ป
พี่แบงค์อยากใช้ จริง
จริงไหมเนี่ย
ขอบคุณครับ
ไทม์เฉยแบบตุยกันระเนระนาดกันนะ
<laughs>